วันนี้พี่ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนเช่นเดิมนะครับ วันนี้พวกเราก็จะมาติวในส่วนของวิชากฎหมายนายสิบตำรวจเหมือนเดิมนะครับนะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ข้อที่ 136 ถึง 140 นะครับนะ ไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับข้อที่ 136 นะครับ ข้อที่ 136 เนี่ยนะฮะเขาถามว่าผู้เยาว์นะครับต้องอยู่ในความดูแลของใครตามกฎหมายนะครับกผู้พิทักษ์นะฮะขอผู้อนุบาลนะครับขอผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับ งอผิดทุกข้อนะครับนะ ผู้เยาว์ต้องอยู่ในความดูแลของใครตามกฎหมายนะครับ สำหรับข้อนี้ก็ให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำก่อนนะครับนะพอทำเสร็จก็กดเล่นคลิปฟังพี่เฉลยนะครับมันถึงจะเกิดการฝึกฝนไปในตัวของเรานะครับนะ ถ้าเรามัวแต่รอคำตอบเราก็จะไม่เกิดกระบวนการฝึกในตัวเราเลยนะครับเพราะฉะนั้น ในการจำที่ดีในการ ฝึกที่ดีก็คือให้พวกเราฝึกทำด้วยตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะฟังเฉลยนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับพี่จะเฉลยแล้วนะครับนะ สำหรับข้อนี้นะฮะผู้เยาว์เนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับนะ ก็คือเฉลยช้อยคอนะครับ ผู้เยาว์ต้องอยู่ในความดูแลของผู้แทนโดยชอบธรรมนั่นเองนะครับ ทีนี้พี่จะถามต่อว่า ใคร จะต้องอยู่ในความดูแลของผู้พิทักษ์ ใครจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้พิทักษ์ คำตอบก็คือ คนอะไรครับ คนเสมือนไร้ความสามารถนั่นเองนะ คน เสมือน ไร้ ความ สามารถนะครับถ้าโจทย์เขาถามว่า อะไรครับ คนเสมือนไร้ความสามารถต้องอยู่ในความดูแลของใครตามกฎหมายพวกเราก็ตอบผู้พิทักษ์นั่นเองนะครับนะ ถ้าโจทย์เขาถามว่า คนเสมือนไร้ความสามารถต้องอยู่ในความดูแลของใครตามกฎหมายพวกเราก็ตอบผู้พิทักษ์นั่นเองนะครับนะ ทีนี้พี่จะถามพวกเราต่อว่า ใคร จะต้องอยู่ในความดูแลของผู้อนุบาลนะครับ คำตอบก็คือคนอะไรครับ คน ไร้ ความ สามารถนั่นเองนะครับนะ คนไร้ความสามารถ ต้องอยู่ในความดูแลของใครตามกฎหมายคำตอบก็คือผู้อนุบาลนะครับนะ คนไร้ความสามารถต้องอยู่ในความดูแลของใครตามกฎหมายคำตอบก็คือผู้อนุบาลนะครับส่วนคนเสมือนไร้ความสามารถต้องอยู่ในความดูแลของใครตามกฎหมายคำตอบก็คือผู้พิทักษ์นั่นเองแต่ในข้อนี้เขาถามว่าผู้เยาว์ต้องอยู่ในความดูแลของใครตามกฎหมายเราจึงตอบผู้แทนโดยชอบธรรมนั่นเองนะครับ นะ สำหรับข้อนี้ พวกเราน่าจะตอบถูกกันนะครับนะ ไปดูข้อต่อไปกันได้เลยนะครับ ข้อที่ 137 นะครับ เขาถามว่าคนไร้ความสามารถทำนิติกรรมข้อใดได้ หากผู้อนุบาลยินยอม คนไร้ความสามารถทำนิติกรรมข้อใดได้ หากผู้อนุบาลยินยอมนะครับก นิติกรรมที่เป็นการเฉพาะตัวนะครับขอนิติกรรมที่เกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์นะฮะคอทำนิติกรรมใดๆก็ไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ งอผิดทุกข้อนะครับ ข้อนี้พวกเราก็หยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำก่อนนะครับนะ อย่างที่พี่บอกพวกเราเลยนะครับก็คือในการที่เราฝึกทำด้วยตัวเองก่อนมันจะเกิดกระบวนการฝึกฝนนะครับนะ สำหรับข้อนี้พี่จะเฉลยแล้วนะครับ คนไร้ความสามารถทำนิติกรรมข้อใดได้ใช่ไหมครับ คำตอบก็คืออะไรครับ คำตอบก็คือ คนไร้ความสามารถเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถทำนิติกรรมใดๆได้เลยนะครับนะ คนไร้ความสามารถเนี่ยไม่สามารถทำนิติกรรมใดๆได้เลยเพราะฉะนั้น จึงตอบช้อยคอนะครับนะก็คืออะไรครับ ทำนิติกรรมใดๆก็ไม่ได้ทั้งสิ้นใช่ไหมครับ หากทำลงเนี่ยนิติกรรมเป็นอะไรครับโมฆะหรือว่าโมฆียะ หากทำลงไปเนี่ยนิติกรรมก็จะเป็นโมฆียะนั่นเองไม่ใช่โมฆะนะครับนะ ทีนี้ ถ้าอะไรครับ ถ้าหากว่าคนไร้ความสามารถประสงค์จะทำนิติกรรมเนี่ย ต้องทำโดยใครเอ่ยต้องทำโดยผู้อนุบาลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงตอบช้อยคอนะ เพราะว่าอะไรครับโจทย์เขาบอกว่าผู้อนุบาลยินยอมใช่ไหมครับ ผู้อนุบาลยินยอมก็ตาม แต่คนไร้ความสามารถเนี่ยไม่สามารถทำนิติกรรมใดๆได้เลยนะครับนะต่อให้ผู้อนุบาลยินยอมก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามีความประสงค์จะทำเนี่ยถ้าคนไร้ความสามารถประสงค์จะทำนิติกรรมต้องทำโดยผู้อนุบาลเท่านั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบช้อยคอนะฮะคนไร้ความสามารถไม่สามารถทำนิติกรรมใดๆได้เลยนะครับ ไปดูข้อต่อไปกันได้เลยนะครับ ข้อที่138นะครับนะนายดีทำการมั่นกับเด็กหญิงออยอายุ13ปีนะครับ การมั่นระหว่างนายดีกับเด็กหญิงออยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับก ชอบเพราะเป็นการมั่นระหว่างชายกับหญิงนะครับขอชอบเพราะการมั่นไม่ได้กำหนดอายุเอาไว้นะครับ คอไม่ชอบเพราะการมั่นจะสมบูรณ์ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ15ปีบริบูรณ์นะครับ งอไม่ชอบเพราะการมั่นจะต้องกระทำต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ17ปีบริบูรณ์ แล้วนะครับ นะ สำหรับข้อนี้ พวกเราตอบข้อไหนกันนะครับ พี่จะเฉลยแล้วนะครับสำหรับข้อนี้ คำตอบก็คืออะไรครับ คำตอบในข้อนี้ก็คืออะไรครับ ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นจึงตอบช้อยอะไรครับ ระหว่างคอและงอพวกเราตอบข้อไหนกันเลยเพราะว่าอะไรครับมันจะมีไม่ชอบ2ช้อยใช่ไหมครับไม่ชอบด้วยกฎหมาย2ช้อยใช่ไหม ระหว่างคอและงอ สำหรับการมั่นเนี่ยนะฮะเราจะต้องมีอายุครบ17ปีบริบูรณ์ทั้งชายและหญิงนะครับเพราะฉะนั้น คำตอบในข้อนี้จึงตอบช้อยงอนะก็คืออะไรครับ ไม่ชอบเพราะการมั่นจะต้องกระทำต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ17ปีบริบูรณ์แล้ว นะครับ ถ้าเราฝ่าฝืนในเรื่องของอายุการมั่นก็จะเป็นโมฆะหรือว่าโมฆียะครับ การมั่นก็จะเป็นโมฆะนะครับถ้าฝ่าฝืนในเรื่องของอายุนะครับนะหากเราฝ่าฝืนในเรื่องของอายุการมั่นก็จะเป็นโมฆะไม่ใช่โมฆียะนะครับทีนี้ ในกรณีของ ผู้ที่จะมั่นเนี่ยเป็นผู้เยาว์นะฮะ ที่ไม่ได้รับความยินยอมจากบิดามารดาหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยการมั่นจะเป็นโมฆียะหรือว่าโมฆะครับคำตอบก็คือ ในกรณีผู้ที่จะมั่นเป็นผู้เยาว์ หากไม่ได้รับความยินยอมการมั่นก็จะเป็นโมฆียะไม่ใช่โมฆะนะครับนะเป็นโมฆียะไม่ใช่โมฆะ หากฝ่าฝืนในเรื่องของอายุจะเป็นโมฆะแต่ถ้าหาก ไม่ได้รับความยินยอมจากบิดามารดาหรือว่าผู้ปกครองจะเป็นอะไรครับการมั่นจะเป็นโมฆียะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น พวกเราต้องจำให้ได้นะครับนะ ข้อนี้จึงตอบ อะไรครับไม่ชอบเพราะการมั่นจะต้องกระทำต่อเมื่อชายและหญิงอายุ17ปีบริบูรณ์นั่นเองนะครับนะ ไปดูข้อต่อไปได้เลยนะครับสำหรับข้อที่139นะครับ ข้อที่139เนี่ย เขาถามว่าอะไรครับ การกักขังแทนค่าปรับกฎหมายกำหนดให้เป็นเงินวันละเท่าไหร่ใช่ไหมครับก100บาทข200บาทนะครับค300บาทนะครับง500บาทนั่นเองนะครับนะ สำหรับข้อนี้ก็ให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำนะครับนะ พี่จะเฉลยแล้วนะครับ สำหรับข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับออกข้อสอบทุกปีนะครับสำหรับข้อนี้นะ คำตอบก็คืออะไรครับ วันละเท่าไหร่เอ่ย คำตอบก็คือวันละ500บาทนะครับนะการกักขังแทนค่าปรับกฎหมายกำหนดให้เป็นเงินวันละ500บาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงตอบช้อยงอนะครับนะวันละ500บาทนะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับข้อนี้นะไปดูข้อสุดท้ายกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปติวนี้นะ ข้อที่140นะครับ เขาถามว่าอะไรครับ ข้อที่140เนี่ยเขาถามว่า โทษทางอาญาข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องใช่ไหมครับกประหารชีวิตจำคุกกักกันปรับริบทรัพย์สินนะครับขอประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์สินนะครับ คประหารชีวิตจำคุกปรับห้ามเข้าเขตที่กำหนดนะครับ งประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับห้ามประกอบอาชีพนะครับนะ สำหรับข้อนี้ก็ให้พวกเรา ฝึกตอบกันก่อนนะครับนะพี่ จะเฉลยนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับพวกเราตอบข้อไหนกันเอ่ยสำหรับข้อนี้ พี่จะเฉลยแล้วนะครับ โทษทางอาญาเนี่ยนะครับโทษทางอาญาเนี่ย จะมีอะไรบ้างครับ โทษทางอาญาได้แก่อะไรครับ ประหารชีวิตใช่ไหมครับประหารชีวิต ประหารชีวิตนะ แล้วก็จำคุกนะครับ แล้วก็กักขัง ใช่ไหมครับแล้วก็ปรับนะแล้วก็ริบทรัพย์สินนั่นเองนะครับนะ ข้อนี้ช้อยกอผิดตรงไหน ช้อยกอผิดตรงกักกันนั่นเองนะครับกักกันเนี่ย ไม่ใช่โทษทางอาญานะครับแต่กักกันเนี่ย เป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับจึงผิดนะเพราะว่าเขาถามว่าโทษทางอาญาข้อใดถูกต้องใช่ไหมครับ กักกันไม่ใช่โทษทางอาญาแต่เป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นจึงไม่ถูกต้องนะครับ ช้อยคอนะครับคอเนี่ยผิดตรงไหนครับคอจะผิดตรงห้ามเข้าเขตที่กำหนดนะครับนะ ห้ามเข้าเขตที่กำหนดเนี่ย ก็จะเป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยเหมือนกันนะครับนะไม่ใช่โทษทางอาญานะครับ นะ ห้ามเข้าเขตที่กำหนดเป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยไม่ใช่โทษทางอาญานะครับ แล้วก็ช้อยงอผิดตรงไหนครับ ผิดตรงห้ามประกอบอาชีพใช่ไหมครับ ห้ามประกอบอาชีพก็เป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยไม่ใช่โทษทางอาญานะครับนะ ห้ามประกอบอาชีพก็เป็นอะไรครับ วิธีการเพื่อความปลอดภัยไม่ใช่โทษทางอาญาเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ช้อยขอไข่นั่นเองนะครับประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์สินนะครับเป็นโทษทางอาญา นะครับ สำหรับข้อนี้ก็เฉลยแล้วนะครับ สำหรับคลิปติวนี้พี่ก็จบเพียงเท่านี้นะครับรอติดตามคลิปติวต่อไปนะครับ